มาขายนะครับ 1.3 กิโลนะครับ จากภูเก็ตนะครับ ใช่ไหมนะครับ ดูก่อนนะครับ ใช่ครับภูเก็ตนะครับ 1.3 กิโลนะครับ เพื่อนๆบอกว่านะครับ จัดไปเลยเท่าไหร่เท่ากันนะครับ ไม่เก็บแล้วเบื่อเก็บแล้วนะครับ เอาเป็นว่านะครับ ส่งมานับหน้างานกันเลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นเหรียญที่ยิบย่อยนะครับ เพื่อนๆเป็นเหรียญที่ยิบย่อยนะครับ พอเป็นยิบย่อยเนี่ยมันก็ไม่สามารถนะครับ ตีราคากันได้ง่าย ๆนะครับ แต่ก็บอกว่าไม่เก็บแล้วแหละ เบื่อแล้ว มาเลยนะครับ เรามานับกันนะครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นคลิปไม่จบนะครับอย่าได้ตกใจนะครับ เพื่อนๆกดเข้าไปตามในเพจใหญ่เลยนะครับ ในเพจใหญ่เนี่ยแกะนับกัน 30 นาที 1 ชั่วโมงอะไรก็ได้นะครับ เราก็จะแกะนับจนเสร็จนะครับ อย่าลืมนะครับ กดติดตามอันดับที่ 1 คือกดติดตามนะครับ แล้วเข้าไปดูนะครับคลิปเต็มนะครับในเพจใหญ่นะครับเพราะบางครั้งเนี่ยคลิปย่อยพวกนี้มันจะบังคับให้เราดูได้แค่นาอะไรนะ1 นาที โอเคนะครับ หลังจากนี้นะครับเราก็จะดูนะครับ นี่คือของที่เพื่อนๆส่งมาขายกันนะครับ แบบนี้เลยนะครับ1ห่อ2ห่อแบบนี้นะครับ3กิโล1.3 กิโลครับ เพื่อนๆบอกว่ามานับเอาเลย ไม่เอาละ ไม่เก็บละ เบื่อละนะครับ เราก็มาดูกันว่าของในนี้นะครับจะมีอะไรนะครับ ครับ เบื่อละ ไม่อยากจะเก็บละ เท่าไหร่ก็เท่ากันนะครับ ครับนี้ก็ได้ ก็จะเป็นเหรียญนะครับเพื่อนๆ เหรียญนี้จะเป็นเหรียญอะไรนะ เหรียญ100นะครับ ก็ให้ราคาเพื่อนๆไว้แล้วนะครับ แล้วก็เหรียญนี้นะครับ ก็จะเป็นนะครับเหรียญละ 20 บาทนะครับมาแกะกันต่อเลยนะครับ เต็มถาดนี้จะได้กี่บาทนะครับ แพ็คกันมาอย่างดีเลยนะครับ ในห่อมีห่อนะครับ ในห่อนี้ก็จะมีอีกห่อหนึ่งนะครับ แพ็คมา2ชั้นเลยนะครับ นี่ครับหมดแล้วนะครับ แล้วก็มาแกะในห่อนี้อีกทีนึงในห่อมีห่อนะครับ แล้วครับสำเร็จนะครับ ก็คือไม่อยากจะเก็บแล้วแหละ ก็อยากจะปล่อยละ เบื่อเก็บนะครับ เบื่อเก็บก็เทขาย เบื่อเก็บก็เทขายนะครับ ของทั้งหมดก็จะอยู่ในนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปนี้นะครับ ก็จะเริ่มมาตีราคากันแล้วนะครับ <coughs> รีบมาให้ราคากันนะครับ ชึบ สำหรับเพื่อนๆนะครับ ที่ตั้งใจแล้วว่าเบื่อเก็บนะครับ ก็สามารถนะครับ ส่งมาขายกันได้นะครับ เหรียญ10 บาท2สีนะครับ เหรียญ10 บาท2สีนะครับ10 บาท2สีนะครับ 10 บาท2สี10 บาท2สีนะครับ แล้วก็10 บาท2สีนะครับ โอเค โอ้เต็มไปด้วยนะครับ เต็มไปด้วย10 บาท2สีหมดเลยนะ โอเคครับ10 บาท2สีหลายวาระเลยนะครับ เก็บจนเบื่อนะครับ เบื่อก็เลยแบบอยากจะปล่อยแล้วนะครับ โอเคก็10 บาท2สีนะครับ โอเค10 บาท2สีวาระต่างๆนะครับ 10 บาท2สี10 บาท2สีนะครับ10 บาทกาญจนาได้มาแล้วครับดีใจมากครับเพื่อนๆที่อยากได้นะครับติดขายนะครับ15 บาท <laughs> เพื่อนๆที่อยากได้ติดขาย15 บาทโอเค ดีใจสุดๆเลยนะครับ โอเคโอเค นะครับถึงขั้นตอนนี้นะครับเราก็จะเริ่มนะครับให้ราคากันแล้วนะครับ พอประมาณหอมปากหอมคอนะครับเพื่อนๆมาเท่านี้เอง ก็จะสำเร็จนะครับเหรียญสตางค์รูนะครับ เหรียญนะครับ10 สตางค์นะครับ โอเค ตามนี้ครับ บิลมากระดาษมาพร้อมนะครับ กระดาษพร้อมบิลพร้อมกระดาษพร้อมบิลพร้อมนะครับเราก็จะมาเริ่มให้ราคากันเลยนะครับร้านอาจจะรกนิดนึงนะครับไม่ใช่รกนิดอะรกเยอะเลย <laughs> ก็เอาเป็นว่านะครับตามนี้เลยเดี๋ยวที่ให้ราคากันก่อนนะครับสำหรับเหรียญนะครับ100 บาทนี้นะครับนี่ครับ100 บาทนะครับ1 เหรียญ เหรียญ100นะครับ ให้ไปเลยนะครับ โอเค เหรียญ20นะครับ โอเคนะครับ กาญจนานะครับรับถูกสุดนะครับ รับถูกสุดนะครับ2 4 5นะครับได้มา5เหรียญนะครับ กาญจนานะครับโอเคได้ไป11นะครับขาย15นะครับเพื่อนๆ โอเคแล้วหลังจากนั้นนะครับ10 บาท2สีที่เหลือ เราก็เริ่มจะมานับจำนวนกันเลยนะครับ สวยมากๆถึงสวยมากๆเลยนะครับ มา1 2นะครับ3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16นะครับ17นะครับ18 19 20 21 22 23 24 25 26 27นะครับ28นะครับ29 30 31 32 33 34นะครับ35 36 37 38 39นะครับ39แล้วก็40 41 42 43 44นะครับ44 45นะครับ น่าจะหมดละ45เหรียญนะครับ45เหรียญนะครับ10 บาทนะครับวาระนะครับ โอเคครับ ต่อไปเลยนะครับเพื่อนๆมีเหรียญอีกไหมโอเคเราก็จะมาหาเหรียญนะครับ2 บาทวาระกันต่อนะครับนี่ก็เรียก2 บาทวาระ2 บาทวาระนะครับ2 บาทวาระ1 บาทวาระนะครับ แล้วก็1 บาทวาระ1 บาทวาระนะครับ1 บาทวาระ 1 บาทวาระนะครับ1 บาทวาระนะครับ1 บาทวาระอ้าว10 บาท2สีเจออีก1เหรียญนะครับแยกไปเป็น46เหรียญโอเค1 บาทวาระมีอีกไหม โอเค เริ่มนะครับ1 บาทวาระต่อเลยนะครับเพื่อนๆ ได้มาอีกเหรียญหนึ่ง เยี่ยมเลยนะครับโอเคต่อไปนี้นะเราก็จะมานั่งนับ1 บาทวาระนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8นะครับแล้วก็9นะครับ9เหรียญนะครับ1 บาทนะครับวาระนะครับ ให้ไปเลยนะครับเหรียญละเท่านี้เลยนะครับ10 บาทเลยนะครับโอเคต่อไปเลยนะครับเราก็2 บาทต่อเลยครับ1 2นะครับ3 4 3 4นะครับ4เหรียญนะครับ2 บาทวาระ2 บาทวาระจบ นี่ถือว่า2 บาทวาระด้วยนะครับ1 2 3 4 5นะครับได้มา5เหรียญนะครับ ครับเหรียญละนะครับให้เยอะๆไปเลยนะครับให้เยอะๆไปเลยโอเคต่อไป ปึ๊บนี่น่าจะเป็นเหรียญ10 บาทนะครับแล้วก็เป็นเหรียญ20นะครับ10 บาทวาระ แล้วก็1เหรียญนะครับ20 บาทนะครับ วาระนะครับ โอเค สตังรูนะครับ ได้มา2 4นะครับ6 8 10เหรียญนะครับ10เหรียญนะครับสตังรู โอเคครับ แล้วก็เป็นสตังทั่วไปนะครับ สตังทั่วไป สตังทั่วไปแล้วก็สตังทั่วไปนะครับ แล้วก็สตังทั่วไป โอเคนะครับสตังทั่วไป โอเคนะครับ นี่ก็อันนี้นะครับโอเคได้เลยใกล้เสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆใกล้เสร็จแล้วนะครับก็สตางค์ทั่วไปนะครับ2 4 6 8 10 12 14 16 18 20 22นะครับ12 24 26 28 30 32 34 36 38นะครับ40 42 44 46 48นะครับ48แล้วนะครับ48 50นะครับ52นะครับ54 56 57 57แล้วนะครับ58 59นะครับ60 62 64 66 68 68แล้วเท่าไหร่70 70นะครับ 72 74 76 78 80 82 84 86 87นะครับ88นะครับ88เหรียญนะครับ88เหรียญคูณเลยนะครับ ต่อไปนะครับ1บาทแผ่นดินนะครับ1บาท2505นะครับ โอเค5บาทนะครับต่อไปนะครับสตังค์ครุฑนะครับ ได้มาทั้งหมด1เหรียญ2เหรียญ3เหรียญนะครับ4 5 6 7 8 9 10 11 12นะครับได้มา12เหรียญครุฑนะครับ12เหรียญครุฑนะครับคูณด้วย15นะครับต่อไปก็จะเป็นตัวนี้เลยนะครับเพื่อนๆนี่แน่ เหรียญพระสยามเทวาธิราชนะครับโบราณโบราณแบบนี้เลยนะครับเก่าเก่าเก่าๆเลยนะครับ โอเคจบข่าวเลยนะครับเสร็จแล้วนะครับได้มา1 2 3 4 5เหรียญนะครับ5เหรียญนะครับ รอ5นะครับ ให้ไปเหรียญละ50บาทจบข่าวนะครับใครอยากได้ก็ขายอยู่100กว่าบาทนะครับ100กว่าบาทน่าสนใจโอเคครับ ตอนนี้ก็เหลือแต่รวมตังคูณเลขแล้วนะครับ